สวัสดีครับ การประเมินผลงานประจำปีเพื่อเอาไปจ่ายโบนัส กับเอาไปปรับเงินเดือน เหมือนหรือต่างกันอย่างไร สามารถใช้ ผลงานเกรดเดียวกันได้ไหมนะครับ มีหลายบริษัทที่ประเมินผลงานได้เกรด A B C D ออกมาแล้ว เอาไปใช้ทั้งจ่ายโบนัสแล้วก็ปรับเงินเดือน ถามว่าได้ไหม ได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าแล้วต่อไป มันควรจะพัฒนาไปยังไง ถ้าใครอยากจะพัฒนาเรื่องระบบการประเมินผลงาน ก็อาจจะต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามว่า เราจ่ายโบนัส เพื่ออะไรนะครับ โบนัสก็มีหลายแบบนะ แบบแรกก็คือ เป็นสวัสดิการ ตอบแทนทุกคนที่ช่วยทำให้องค์กรมีกำไรได้กำไรมาเท่าไหร่ก็แบ่งโบนัสให้พนักงาน ถ้าแบ่งเท่าๆกันเราเรียกว่าโบนัสสวัสดิการนะครับ แต่ถ้าบางองค์กรบอกว่าโบนัสคือเป็น performance based คือหมายถึงว่าจ่ายโบนัสตามผลงาน ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าในใบประเมินผลงานน่ะ หัวข้อไหนบ้างที่บอกว่าคุ้มค่ากับการจ่ายโบนัสนะครับ ถ้าผมขายของได้ตามเป้าเนี่ยจ่ายโบนัสโอเคไหมก็โอเคนะบริษัทได้กำไรก็แบ่งโบนัสให้ฝ่ายขาย แล้วถ้าเกิดผมทำงานเสร็จถูกทันงานประจำงานรูทีนเนี่ยผมไม่ได้เหมือนฝ่ายขายไม่ได้ทำกำไร จ่ายโบนัสได้ไหมได้ก็คุณช่วยให้ทำงานบริษัทเสร็จถูกทันนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเกรดของผลงานส่วนใหญ่ที่ประเมินมาเนี่ย เราเอาไปจ่ายโบนัสได้ไม่ยากครับ จะทำงานเสร็จถูกทันจะทำให้บริษัทมีกำไรเอามาแบ่งกันก็จบครับ แต่ประเด็นสำคัญนะฮะ อยู่ที่ถ้าเราเอาเกรดของผลงานนั้นไปปรับเงินเดือนประจำปี ก็ต้องถามว่า เราปรับเงินเดือนประจำปีเพื่อ ถ้าบอกว่าก็เพื่อให้เอาชนะเงินเฟ้อนะเอาชนะค่าครองชีพ ก็แสดงว่าทุกคนปรับเท่ากันใช่ไหมเหมือนโบนัสสวัสดิการเปล่า แต่ไม่อะเราจะปรับเงินเดือนตามผลงาน พอปรับเงินเดือนตามผลงานก็ต้องกลับไปดูว่าหัวข้อในการประเมินผลงานในใบประเมินผลงานเนี่ย มันมีเหตุผลมากพอที่จะปรับเงินเดือนไหม ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งโบนัสคือการจ่ายตอบแทนอดีตนะ หันไปมองสิบสองเดือนอ่าบริษัทได้กำไรเอามาแบ่งกันจบไม่ผูกพันระยะยาว แต่พอเป็นการปรับเงินเดือนประจำปีคือการซื้ออนาคตพนักงาน ด้วยการหันไปมองผลงานแค่สิบสองเดือนที่ผ่านมาเป็นตัวแทน และก็จ่ายเงินเดือนปรับเงินเดือนพนักงาน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะเป็นต้นทุนที่ผูกพันระยะยาวกับองค์กร จนพนักงานเกษียณอายุ แล้วพรุ่งนี้ปีหน้ามันก็จะกลายเป็นฐานของเงินเดือนใหม่ ดังนั้น ลองกลับมาดูว่าหัวข้อในใบประเมินผลงาน สะท้อน การลงทุนระยะยาวขององค์กรแล้วหรือยังครับ คนบางคนทำงานแค่เสร็จถูกทัน เหมือนเดิมทุกปีนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ก็คือเสร็จถูกทัน อยู่มาสักสิบปีปรับเงินเดือนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปี เงินเดือนขึ้นไปเรื่อยๆ เงินเดือนเริ่มแซงค่างานเรียบร้อยแล้วนะครับ คนบางคนทำงานผลงานยากขึ้นทุกปี ผลงานดีขึ้นทุกปี ยอดขายเพิ่มขึ้นทุกปี งานยากขึ้นทุกปี ต้นทุนก็ลดลงนะ productivity ก็เพิ่มขึ้น ปรับเงินเดือนก็คุ้มนะ เพราะว่าเขามีของที่มากกว่าดีกว่ามาแลกกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับ ข้อสังเกตอีกการหนึ่งก็คือ การปรับเงินเดือนให้กับคนที่ผลงานดี ทำงานเสร็จถูกทันเหมือนกันนะทุกปี ก็ต้องดูว่ามีคนบางคนเนี่ยเขาไปต่อไม่ได้ คือขึ้นไปสูงกว่านี้ไม่ได้ ยิ่งปรับเงินเดือนมากเท่าไหร่ หลายปีมากเท่าไหร่ เงินเดือนยิ่งจะชนกระบอกเงินเดือน เราเรียกว่าเงินเดือนตันนะครับ ถ้าไม่มีกระบอกเงินเดือนก็แสดงว่าเงินเดือนทะลุไปแล้วนะครับ ในขณะที่อีกคนนึง ผลงานดี ปรับเงินเดือนเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะครับ ขึ้นทุกปี แต่ปรากฏว่าเขาเติบโตเร็ว แสดงว่าตำแหน่งหน้าที่ของเขาอะหนีเงินเดือนที่ปรับขึ้นไปทุกๆปีได้สบายๆ แต่คนที่เงินเดือนปรับขึ้นทุกปีทำงานดีในตำแหน่งเดิมแต่ไปต่อไม่ได้เนี่ย สักวันหนึ่งเงินเดือนก็จะแซงค่างานนะ แซงผลงาน แซงตำแหน่งงานขึ้นไปเหมือนกันครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับองค์กรที่เอาเกรด A B C D จากการประเมินผลงานประจำปี ไปใช้ในการปรับเงินเดือนแล้วก็จ่ายโบนัสนะตอนนี้บางองค์กรที่ผมเป็นที่ปรึกษาเริ่มมีแนวคิดที่จะทำเกรดของผลงานออกมาเป็นสองเกรด เกรดหนึ่งเอาไปจ่ายโบนัส เพื่อบอกว่าเอาหัวข้อไหนบ้าง คะแนนร้อยคะแนนเอามาจากไหนที่เอาไปจ่ายโบนัส ส่วนอีกเกรดหนึ่งคือเอาไปปรับเงินเดือน ให้เวทน้ำหนักข้อไหนมากที่สุด แล้วเกรดที่ได้มาก็เอาไปปรับเงินเดือน อ่าถ้าเดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจจะมาเล่าให้ฟังว่า เอ้ย การประเมินผลงานนะที่เป็น เค พี ไอ เป็น competency ได้หัวข้อมาแล้ว เราควรจะเวทน้ำหนักเพื่อจ่ายโบนัส แล้วก็ปรับเงินเดือนแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ